บอกว่าเวลานั่งสมาธิปล่อยทุกอย่างดูลมเฉยๆ แต่จะรู้สึกหน่วงๆที่หว่างคิ้ว บ้างก็ขึ้นไป เหมือนไฟช็อตนะ กลางกะโหลก อันนี้แสดงว่า มันไม่ได้ มันไม่ได้ดูลมเฉยๆแล้วล่ะ มันจงใจมากเกินไป แล้วก็มันมีอาการเพ่งเล็ง เคร่งเครียดมากเกินไป แต่เราไม่รู้ตัว มันค่อยๆสะสมทีละนิด เพราะความเครียดบางชนิดเนี่ยนะ มันไม่ได้ปรากฏเป็นโอ้ยหนักเหลือเกินตั้งแต่แรก แต่ว่ามันค่อยๆสะสมตัวขึ้นไปนะ วิธีที่เราจะรู้ได้ว่าเราเบาอยู่เรื่อยๆ ก็คือสังเกตดูง่ายๆเลยนะ จุดสังเกตนะ ฝ่าเท้า ฝ่ามือ ใบหน้านะ ถ้าหากว่ามันผ่อนคลายอยู่นะ มันรู้สึกสบายอยู่ สาม จุดนี้ แปลว่าการทำสมาธิของเราณเวลานั้นเนี่ย มันมีความสบาย มันมีความผ่อนคลายจริงนะ แต่ถ้าหากว่าสำรวจดู เอ๊ะ ตอนนี้เท้าจิกแล้วนะ เริ่มมือหงิกแล้วนะ หรือ เอ่อ ไอ้เนี่ยที่คุณรู้สึกอยู่เนี่ย ขมวดขึ้นมาเนี่ยนะ มันเป็นเครื่องสะท้อนว่าจิตไม่คลาย กายก็เลยเกิดความเครียดนะครับ ทีนี้ถ้าเราสามารถสังเกตได้ตรงนี้ก็ลองไล่สำรวจนะ ฝ่าเท้า ฝ่ามือ นะ แล้วก็ใบหน้าไปเรื่อยๆ เป็นระยะระยะนะครับ ในระหว่างทำสมาธิ มันก็จะได้เป็นเครื่องเตือนนะ หรือส่งสัญญาณบอก ส่งเสียงตะโกน บอกว่า เอ้ย นี่กำลังเครียดแล้วนะ เนี่ย เห็นไหม เท้ามันจิกๆอยู่เนี่ยนะ มือมันหงิกๆอยู่เนี่ย ตรงนี้นะครับ มันจะ เอ่อ กลายเป็นนิสัยใหม่ในการทำสมาธินะ ช่วยให้คุณเนี่ยหันมาสังเกตตัวเองมากขึ้นนะ อย่างนั่งหลังงออยู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหตุแห่งความเครียดได้เหมือนกัน โดยไม่รู้ตัว เพราะว่าเวลานั่งหลังงอเนี่ย มันหายใจไม่สะดวกนะครับ หรือบางคนเนี่ยนั่งเอามือขวาซ้อนมือซ้ายแล้วห่อไหล่นะ ไอ้นี่ก็เป็นการกด กดให้ปอดมันขยายไม่สะดวก แต่ก็พยายามขยายขึ้นไปนะ องค์ประกอบเนี่ยมันมีเยอะเหลือเกินนะครับ อยาก ให้ทดลองดูเผื่อจะได้ผลนะ ลอง ไปดูที่เสียงสติ ดอท คอม นะ ดูตรงคลื่นปัญญานะ คลิกเข้าไปที่คลื่นปัญญา ดูตั้งแต่คลิปแรกเลย แล้วทำตามนะ มันจะได้เห็นนะครับ เปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างทำแบบ ไม่รู้เรื่องนะ ว่า จิตไปถึงไหนแล้ว กายไปถึงไหนแล้ว การรู้ตั้งแต่ต้นว่าท่าทางที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะ มุมมองที่ถูกต้องเป็นอย่างไร มันถึงจะภาวนาได้อย่างสบาย อันนี้ เอ่อ พอได้ข้อเปรียบเทียบจะเห็นเลยย้อนหลังนะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำผิดทำพลาดมาอย่างไรบ้างนะครับ